สวัสดีครับ นพพร ชาแนล มาแล้วครับ กรีดเลือดออกก็มีแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพง อ้อยต้อย อ้อยต้อยครับพี่น้อง นะครับ ครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC บอสโจ ยมนินทร์ FC น้องอุ๋งอิ๋ง รัตนาพร FC ศิลปินสาวน้อยสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 5 ครับ 5 สิงหาคมนะครับ 2567 ครับ กะเป็นช่วงบรรยากาศค่ำๆ แลงๆ จักหน่อยนะครับเด้อ นพพร ชาแนล กะ โอ้ บ่ค่อยว่างเลยครับช่วงนี้นะครับ เดินทางตลอดนะครับ ขับรถเดินทางตลอดนะครับ บ่ค่อยได้อัพคลิปช่องนพพร ชาแนลให้ FC ได้ติดตามเลยนะครับ อันนี้ก็เพิ่งกลับมาจากภารกิจนะครับ เพิ่งมาฮอดบ้าน กะเอาอัดในรถนี่แหละนะครับ อัดคลิปในรถนี่แหละครับ ครับ มื้อนี้กะทางมาเบิ่งความเคลื่อนไหวทางนะครับ มื้อนี้สิเว้าในหัวข้อความเคลื่อนไหวอยู่ที่บ้านใหญ่นะครับ ก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ บอสโจ ยมนินทร์และทีมงานครับ มื้อนี้เพิ่นมีหยังแน่ เพิ่นเคลื่อนไหวจั่งใดแน่ สรุปเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเดย์ของบอสโจกับของทีมงานนะครับ ยอมรับว่าบอสโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ครับ บ่อยู่บ่เซาอีหลีครับ โอ้ย เพิ่นไปว่าแต่ผู้อื่นบ่หลับบ่นอน ไปว่าทีมงาน PSD ว่าบ่หลับบ่นอน แล้วมาเบิ่งเจ้าของในบัดนี้บอสก็ได้ เอา ผมตั้งให้ว่าบอสโจบ่อยู่บ่เซาแล้วกันเนาะครับเนาะ เอา บอสโจบ่อยู่บ่เซาครับ เป็นหยังล่ะครับ คือว่าจั่งซั่น หลังจากตารางงานเราแน่นเอียด แน่นเอียดมานะครับ บ่ว่าจะเป็นวันที่ 3 ก็มีภารกิจถ่ายทอดวิชาความรู้อยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนาะ วันที่ 3 ก็ผ่านมาวันที่ 4 ก็เพิ่นก็มีการประชุมนู่นนี่นั่น ผู้กำกับต่างๆนะครับ เบิ่งงานเบิ่งหยังนะครับ ประชุมเรื่องของสาวน้อยเดอะซีรีส์นะครับ มามื้อนี้ครับ มีการนัดกันถ่ายทำแล้วเด้ครับ นัดกันถ่ายทำหนังสาวน้อยเดอะซีรีส์นะครับ เป็นหนังเกี่ยวกับ 18 บวกจักหน่อย เป็นหนังเกี่ยวกับความม่วน ความสนุกนะครับ เป็นหนังตลกบันเทิงอะเนาะ บวกมีความทะลึ่งนิดนึง 18 บวก 18 บวก อาจจะแบบเป็นแบบแนวแบบพอได้หัวคลายเครียดนะครับ คลายเครียด คลายเครียดนะครับ นักแสดงนำมีผู้ใดแน่ล่ะ นักแสดงในเรื่องนี้มีผู้ใดแน่ บ่ว่าสิเป็นบอสโจ ยมนินทร์ แน่นอนครับ ก็เป็นผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มันก็ต้องไปบริหารอยู่แล้วนะครับ ไปถ่ายทำอยู่แล้ว ก็เป็นเสี่ยนนท์นะครับ เป็นพ่อกานต์ชัย มีเงาะน้อย มีป๋อมแปมอติพร ยายเวอร์ คำมอดนะครับ พ่อแหลมนะครับ พ่อแหลม แล้วก็สุสายใย ออมแอมนะครับ นางเอกประจำทีมงานสาวน้อยครับ ออมแอมครับ แล้วก็พี่ยาวนะครับ พี่ยาว แล้วก็จะมีศิลปินอีกนะครับ ของทีมงานแดนเซอร์ก็มาสนับสนุนนะครับ โดยนะครับ ก็มีการซ้อมกันแล้วก็เล่นกันเบิดมื้อเบิดค่ำครับมื้อเนี่ยนะครับ เพิ่นก็มีการพากันถ่ายทำครับ โดยทีมตากล้องนะครับ ระดับฝีมือเลยทีเดียวนะครับ มาถ่ายทำให้เนาะนะครับ ก็จะเห็นความเคลื่อนไหวจากช่องต่างๆนะครับ ที่เพิ่นอัพให้เฮาเบิ่งเนาะครับว่า โอ้ สาวน้อยนี่เพิ่นถึงสิปิดวงแล้ว รวมถึงมินิคอนเสิร์ตที่ไม่มีเยอะอะ แต่ก่อนมินิคอนเสิร์ตนี่คือแบบหลังปิดวงคือยาวเป็นเดือน แต่เพิ่นบ่มีมินิคอนเสิร์ต เพิ่นก็หาเรื่องอื่นมาให้สาวน้อยเนี่ยบ่เงียบ บ่เงียบหมายถึงว่า มันไม่เงียบ เพื่อจะดึงกระแสแฟนคลับ FC ให้เฮาเนี่ยได้ติดตามตลอด เข้าใจป่ะครับ จะได้ติดตามตลอด เพื่อแฟนคลับ FC เนี่ยได้ติดตามตลอด มันจะได้บ่เหงา จะได้บ่เหงาเนาะ บ่ว่าจะเป็นเรื่องของหลากหลายครับ มีทั้งเรื่องลำ เรื่องแมวล่า มีเดอะซีรีส์ หนังสั้น สิเฮ็ดให้เฮานี่ได้เบิ่งได้ติดตามตลอดแทบทุกเวลานะครับ อันนี้คือของสาวน้อยเพชรบ้านแพง สไตล์บอสโจนะครับ แกจะทำยังไงก็ได้ให้ไม่หายไปจากโลกโซเชียลออนไลน์ ทำยังไงก็ได้ให้วันหนึ่งต้องโพสต์ วันหนึ่งต้องสร้างตัวตนนู่นนี่นั่นนะครับ เพื่อจะให้แฟนคลับ FC เนี่ยเขามาเบิ่งปั๊บเนี่ยก็บ่เบื่อ ไม่ใช่ไม่เบื่อ และก็ไม่เข้ามาแล้วไม่มีอะไรดู จะเข้ามาทำไม แต่เนี้ยมันมีอะไรให้ติดตามปึ๊บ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 เรื่อยมานะครับ แล้วก็มีทีมนะครับ มื้อนี้ก็เห็นทางบอสโจนะครับ เพิ่นได้แจ้งว่าทาง JO นะครับ เพิ่นที่ผู้ลูกศิษย์เพิ่นนะครับ ที่ไปเรียนกับเพิ่นวันที่ 3 น่ะ ก็มีบางส่วนที่มาถ่ายทำเก็บภาพบรรยากาศเบื้องหลัง แล้วก็ฝากช่องอะไรต่างๆเนาะ ส่วนนพพร ชาแนล Jo01 Official ก็บ่ได้ไป เนื่องจากติดภารกิจ อยากไปอยู่ อยากไปอยู่นะครับ ส่วนมื้อนี้ก็เป็นมื้อฤกษ์งามยามดีครับ กะทางอาจารย์ช้าง Official หรือว่าอาจารย์ช้างสามเฟสนะครับ เพิ่นก็ได้เอารถแห่ที่ไปรับมาจากสิงห์บุรี ที่ไปตกแต่งหน้าตา ใส่โครเมียม ใส่หยังต่างๆ ให้มันงาม ให้มันเหลี่ยม ให้มันหล่อนะครับ มาส่งไว้ที่บ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนะครับ กะคงรอฤกษ์นะครับ บอสโจ ซ้อนุช กะคงรอฤกษ์รอวันดีที่จะมีการรับรถนะครับ รับรถเข้าใหม่ เป็นสิริมงคลเนาะ อาจจะมีการเจิม การไหว้เป็นสิริมงคลต่างๆนะครับ กะคงได้ติดตามกันนะครับผม ส่วนประเด็นสำคัญครับ ประเด็นสำคัญเนาะ นพพรชาแนลสิมาเล่าให้ฟังว่า ประเด็นสำคัญ คีย์เวิร์ดมันอยู่หม่องนี้ล่ะ คีย์เวิร์ดอยู่หม่องนี้ล่ะ ทุกคนถามครับ ทุกคนถามครับ ถามว่าจั่งใดวะติ นะครับ คีย์เวิร์ดอยู่ที่ว่าทุกคนถามว่า แล้วน้องอุ๋งอิ๋งล่ะ ลูกสาวล่ะ ลูกสาวบอสโจไม่มาร่วมแสดงเหรอ น้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรบ่มาแสดงบ่ นะครับ เป็นประเด็นตั้งแต่พ่อเอกเพิ่นลงนั่นเนาะ ลูกสาวไม่มาหา มีกิจกรรมต่างๆ ไม่มาหาบอสโจเลย เขาอบรมกันแตกตึ้มๆ เขาเรียนโซเชียลอยู่ตึ้มๆ วันที่ 3 อ่ะ ทำไมอันมีคอมเมนต์ไปอยู่ในอันอะไรของเพิ่น ของพ่อเอกนะครับ จนพ่อเอกได้ออกมาแชร์เนาะ ลูกสาวไม่ อุ๋งอิ๋งไม่ไปร่วมกิจกรรมที่บอสโจจัดขึ้นเลย อยู่แต่บ้าน รับแต่แขก เอาแต่แขกตัวเอง ไม่สนใจพ่อ ไม่สนใจวง ไม่สนใจองค์กร มาฟังจากปากผู้บริหารมาเนี่ย มาฟังจากปากพ่อเขา มาฟังจากปากของเสี่ยนนท์ มาฟังจากปากของบอสโจ ว่าเป็นหยังคือบ่ให้ลูกสาวมาร่วมแสดงในสาวน้อยเดอะซีรีส์บัดเนี่ย เอามาฟังบัดเนี่ย เสี่ยนนท์เพิ่นบอกว่ามันเป็นหนังเกี่ยวกับ 18 บวก มันเป็นหนังเกี่ยวกับภาพยนตร์ที่แบบเฮ็ดให้มันม่วนฮาไหม เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับฮา เกี่ยวกับม่วนกับวิถีอีสาน คล้ายๆ นิทานก้อมนะ เพิ่นกับ มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ เป็น 18 บวก เป็นมีทะลึ่งนิดนึง เป็นหนังฮา หนังม่วน คลายเครียด ถ้าหนึ่งเอาน้องมาแสดงปั๊บ พ่อแม่ก็สิว่าภาพลักษณ์ของน้องเสียหาย มันดูไม่เหมาะสม น้องยังไม่นู่นนี่นั่น ก็เลยป้องกันปัญหาว่า ตัดปัญหาโดยว่าไม่ต้องให้น้องมาแสดง มันเป็นเรื่อง 18 บวก มันเป็นการรักษาภาพพจน์ของลูกสาว เป็นการปกป้อง ถ้ามองลึกๆ คือทั้งบอสโจเสี่ยนนท์เนี่ยปกป้องลูกสาวว่าบ่ต้องมาดอกหล่า ถ้าอีหล่ามาเนี่ย มันสิมีผลกระทบหรือว่าผลลบมากกว่านี้ ถามว่าอยากให้น้องอุ๋งอิ๋งมาร่วมบ่ ก็อยากให้มา แต่มันจะเป็นเสียภาพลักษณ์ของลูกสาว เนื่องจากเนื้อเรื่อง จุดสำคัญหรือเนื้อเรื่องเนี่ย มันเป็นการแสดงเกี่ยวกับเรื่องอาจจะมีทะลึ่งตึงตัง มีภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่อลูกสาว ก็เลยไม่ให้ลูกสาวมาถ่าย ก็เลยกลายเป็นเอารุ่นพี่ๆ ที่เป็นเดอะๆ ที่เป็นเซ็กซี่อยู่แล้วเนาะ เอาตรงๆ เนาะ เซ็กซี่คือสุสายใย พี่อ๋อมแอม พี่ป๋อมแปมเนี่ยจ้ะ เขาเซ็กซี่อยู่แล้ว ก็ให้เขาก็ขายตรงจุดเซ็กซี่ซะ หนังเรื่องนี้ก็ขายเรื่องเซ็กซี่ ขายเรื่องสนุก กลายเป็นเรื่องของคาแรคเตอร์ของบุคคลคนนั้นนะครับ ถามว่าก็เลยไม่เอาลูกสาวมาเกี่ยวข้อง เอาน้องอุ๋งอิ๋งมาเกี่ยวข้องนะครับ ส่วนน้องอุ๋งอิ๋งกะนะครับ มื้อนี้กะเห็นอยู่พักผ่อนอยู่บ้านครับ กะอยู่กับน้องหมา แล้วกะเคลียร์บริเวณพื้นบ้านครับ อาจจะมีการปรับภูมิทัศน์บ่ มีการเคลียร์พื้นที่ออก อันไหนที่มันเสร็จแล้วก็เคลียร์พื้นที่ออก รวมถึงวันนี้ก็เห็นพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะครับ แม่หน่อยกับอุ๋งอิ๋งกับไปช้อปปิ้งที่ไทยวัสดุ ไปเลือกพวกเครื่องครัวสิเข้าบ้านใหม่ ว่าเป็นหม้อ เป็นไห เป็นตะหลิว เป็นทุกอย่างแหละครับ ที่เป็นเครื่องครัวเนาะ เห็นแม่หน่อยบอกว่าจะมาดูเครื่องครัวนะครับ เป็นหม้อ เป็นโคก เป็นมีด เป็นจาน เป็นเขียง เป็น โอ้ย สารพัด เพราะว่าบ้านใหม่มันก็ต้องเอาของใหม่ๆ เข้าเนาะ เป็นสิริมงคลเนาะครับเนาะ เอา ฉะนั้นก็บ่ต้องสงสัยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นหยังบอสโจหรือพ่อโจเนี่ยคือบ่เอิ้นลูกสาวหล่าสุดที่รักเนี่ยไปเฮ็ดคลิป เฮ็ดเดอะซีรีส์นำเนาะ ถ่ายทำเดอะซีรีส์นำ เขาเป็นห่วงภาพลักษณ์องค์กร พ่อเนี่ยเป็นห่วงลูก ผลดีมันสิมากกว่า เอ้ย โทษที ผลเสียมันสิมากกว่าผลดี คนที่บอกว่าดีนำก็มี แต่คนที่ว่าบ่ดีนำเนี่ยมันสิหลายกว่า พ่อแม่ FC รับไม่ได้ โน่นนี่นั่น มันจะกลายเป็นกระทบต่อน้อง เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ผู้บริหาร คนเป็นพ่อเขาคิดไปเบิดแล้วล่ะครับ การให้น้องพักผ่อนอยู่บ้าน รอไปถ่ายรายการ วันที่ 15 วันที่ 20 รอซ้อมเนื้อเพลงต่างๆ และ โอ้ย หลายอย่างครับน้องนะ มีงานเพียบแหละนะครับ เอาเป็นว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ ผู้บริหารเพิ่นเบิ่งอยู่แล้วครับผม ดูที่ตามความเหมาะสมเนาะ บริบทใครบริบทมัน หน้าที่ใครหน้าที่มันครับผม เอ้า สำหรับมื้อนี้นพพร ชาแนลกะเก็บบรรยากาศ หรือว่าไปสืบเสาะแต่ละหม่องแต่ละแกมาเว้าให้พี่น้องฟังว่าเป็นหยังคือบ่ได้ น้องอุ๋งอิ๋งคือบ่ได้ไปถ่ายนำพ่อโจ และพ่อโจเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่มื้อเนี่ย แต่ละมื้อแต่ละวันเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่มื้อเนี่ย เพิ่นบ่อยู่บ่เซาเนี่ย เพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ เอามาฝาก
ครับ นพพร ชาแนลก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม